มึงใส่อีหยังของมึงเนี่ยปอ คือใส่มาหน่อยแท้
เออ ของอิงก็คือกัน จากห้องเอียงมาบุกกล้องกันน้อย
เอ้าพวกเธอสิซีเรียสไปเฮ็ดหยังเขาก็ตกลงกันไปแล้วเด้ว่าบ่จำกัดงบ
กะแม่นอยู่ที่ว่าบ่จำกัดงบ แต่อันนี้มันก็หน่อยไป ใส่ของที่มันแพงๆกว่านี้บ่ได้ติ
พวกเธอสิมาคาดหวังเอาอิหยังของขวัญปีใหม่เขาจับกันม่วนๆได้อิหยังก็ควรพอใจตั่ว เขาจัดขึ้นเพื่อมาสังสรรค์กับหมู่ม่วนๆ บ่แม่นมาหวังเอาของขวัญแพงๆ
กระเบิงมันใส่มาแหน่ ขนมน่ะใส่มาหยังของขวัญเด้บ่แม่นถุงยังชีพ ผู้ใดสิไปอยากได้
อีหลีละหลิวบ่ลงทุนแน่เนาะ
พวกเธอคือเว้าแบบนี้ เฮาจัดงานนี้ขึ้น เพื่อให้พวกเธอมาม่วนนำกัน มาอยู่นำกัน แล้วพวกเธอสิไปสนใจของขวัญเฮ็ดหยัง
แม่นของขวัญก็แค่ส่วนหนึ่ง มันเป็นเกมม่วนๆบ่มีไผอยากสิจริงจังอยากได้ของแพงๆจากหมู่ อีกอย่างก็ตกลงกันแล้วว่าไผสิใส่ส่ำใดก็ได้
แล้วที่เขาใส่มาเขาก็อยากให้มันม่วนๆซื่อๆบ่คิดว่าพวกเธอสิจริงจังขนาดนี้
แล้วผู้ใดสิไปพอใจล่ะกระเบิงมึงใส่มาแหน่กูบ่เอาดอก กูสิจับใหม่
แม่น กูก็สิจับใหม่
จับใหม่ พวกเธอก็บ่ได้ของแพงๆที่พวกเธอต้องการดอก พวกเราก็ใส่พอกันนี่ล่ะ ก็แค่จัดเล่นๆซื่อๆ
แล้วสู่เอิ้นพวกกูมาหยังวะ เสียเวลา ของขวัญก็คือสิมีแค่ขนม คือจังเด็กน้อยจับกันนี่จะเอิ้นกูมาหยังเสียเวลา
ที่เธอมามื้อนี้เธออยากได้ของขวัญแพงๆแม่นบ่หลิวบ่คิดอยากสิมาม่วนนำหมู่เลยแม่นบ่เธอสองคนเนี่ยนิสัยเห็นแก่ตัวบ่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ
แล้วแพทกับหลิวบ่ทันได้มาติ
มามาพร้อมกินข้าวแล้วเนี่ย แกแม่
เออ หิวแล้วเนี่ย
แต่มื้อนี้เฮานัดกันว่าเฮาสิเอาของกินมาแชร์กันเดะ
เออ กันเนี่ย นัดมากินข้าวว่าแม่นติ มากับฟ้าวแกเร็วๆหิว
เออเฮาพากันนั่งปะแกข้าวกิน
ชุดนี้งามงาม
เอฟเลยเอฟเลย
หลิวแพท
เอ้าปอ มาพอดีเลย มาเร็วๆ มาเอฟเสื้อผ้ากับพวกเขา
เฮาบ่มีเงินดอก คือว่าเดือนนี้เฮาช็อตอะมื้อนี้ต้องเสียค่าบ้านเงินออกบ่ทัน พวกเธอช่วยเฮาได้บ่
เออ พวกเฮาบ่มีดอก พวกเฮาก็ต้องมีเรื่องที่ต้องใช้เงินคือกัน เฮาบ่มีให้เธอยืมดอก
แต่อีกบ่กี่มื้อเงินเฮาก็ออกแล้วเดะเฮาขอยืมไปจ่ายค่าบ้านมื้อนี้ เดี๋ยวเงินออกคืน เฮาเดือดร้อนอีหลี
โอ้ยบ่ได้ดอกปอ พวกเขาก็ต้องซื้อเสื้อผ้าคือกันแหม เธอก็ไปหาทางอื่นไปก่อนเด้อ เงินพวกเขาก็ต้องใช้คือกัน
เฮาเดือดร้อนอีหลี ค่าบ้านเฮามื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว ซอยเฮาได้บ่ เดี๋ยวเฮาเงินออกเฮาสิฟ้าวคืนเลย
ก็จังว่าบ่ได้ เงินพวกเขาก็ต้องใช้ ค่าบ้านเธอ เธอก็รับผิดชอบเอาเองตั่ว
ปะแพทไปนั่งเบิ่งเสื้อผ้าหม้องอื่นดีกว่า เอ้า กายกับบิว รถเป็นอิหยัง
สงสัยน้ำมันเฮาเบิดอะ พวกเธอมาก็ดีแล้ว ไปซื้อน้ำมันมาให้เฮาแหน่ได้บ่
โอ๊ย ร้านขายน้ำมันอยู่ตั้งบักไกล เฮาฟ้าว เฮานัดร้านเสริมสวยไว้ พวกเธอไปให้คนอื่นซอยรถไป
ไปซื้อให้พวกเราแป๊บเดียวบ่ได้ติหลิว หมู่ต้องการความช่วยเหลือ ช่วยหมู่บ่ได้ติ
ก็มันไกลแหมบิว ถ้าเฮาไปเฮาก็ต้องวนรถกลับไปอีกนะ พวกเธอจูงไปโลด
เนาะ นัดร้านทำเล็บไว้เนี่ย มันสิฮอดเวลาแล้ว
ไปเถาะแพท เป็นผู้ชายแข็งแรงอยู่ดอก จูงไปโลด
ทั้งเห็นแก่โต ทั้งไร้น้ำใจ เคยซอยหมู่บ่ เฮ็ดหยังก็เห็นแต่ผลประโยชน์เจ้าของเป็นใหญ่
แล้วมึงมีสิทธิ์หยังมาด่ากู กูก็เว้าความจริงบ่ เบิ่งดูแหน่ของขวัญมึงอะ กระจอกกระจอก ยังมีหน้ามาจับอยู่ แบบนี้สิเอิ้นพวกกูมาหยัง
เนาะ พวกกูไปจับหม่องอื่น เขายังใส่ของดีกว่านี้อยู่
ที่เอิ้นมาเนี่ยก็ญ้อนว่าเห็นว่าเป็นหมู่นี่ล่ะ อยากให้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่บ่คิดว่านิสัยพวกเธอมันสิบ่เปลี่ยน
แล้วพวกเธอใส่อีหยังมาล่ะ คือสิดีแท้ เอามาเบิ่งดู เบิ่ง ห่อก็บ่ห่อ พวกเธอก็บ่เห็นต่างจากเฮาดอก แถมน้อยกว่าเฮาอีก แล้วสิมาหวังอยากได้หยังจากพวกเฮา
ใส่มาหน่อยๆ แต่อยากได้หลายๆ แบบนี้มันเห็นแก่ได้ชัดๆ พวกเธอยังเห็นพวกเฮาเป็นหมู่อยู่บ่ หรือมีพวกเฮาไว้เพื่อหาผลประโยชน์ซื่อๆ คิดว่ามีประโยชน์ก็มา บ่มีประโยชน์ก็บ่สนใจแบบนี้ติ
กะสูเป็นคนบอกเองแหมว่าใส่หยังก็ได้
เนาะ ใส่ขนมมันก็บ่ผิดเดะล่ะ แล้วสูน่ะ คือบ่ใส่แนวดีๆล่ะ
หลิวแพท พวกเธอเฮ็ดตัวแย่ปานใด พวกเฮาก็ปล่อยผ่านมาตลอด แล้วมื้อใดพวกเธอสองคนสิคิดได้ ยิ่งเห็นหมู่บ่บอก ยิ่งเป็นใหญ่ มามื้อนี้เฮาก็รู้แล้วล่ะ ว่าพวกเธอคงบ่เห็นพวกเฮาเป็นหมู่ดอก ในเมื่อเธอมามื้อนี้ เธอผิดหวังที่บ่ได้ของแพงๆกลับไป ซั้นพวกเธอก็กลับไปซะ
นี่สิไล่พวกกูไปติ สิเลิกคบกับพวกกูติ
พวกเฮาบ่ได้อยากเฮ็ดแบบนี้ดอก แต่มันก็อดบ่ไหวแล้วคือกัน มีหมู่แบบนี้จักสิมีไปเฮ็ดหยัง ซ่อยอิหยังก็บ่ได้ เห็นแก่โต ถึงบ่มีหมู่แบบนี้ ชีวิตเฮาก็คงบ่ลำบากดอก พวกเธอน่ะ กลับไปโลด
ที่เว้ามาน่ะ คิดว่าพวกสูดีหลายติ กูบ่ได้อยากมีหมู่แบบพวกสูคือกันนั่นล่ะ จนก็จน ขี้งกก็ขี้งก
ในเมื่อบ่เห็นพวกเฮาเป็นหมู่ จั่งซั้นก็บ่ต้องมาเป็นหมู่กันต่อไปอีก พวกเธอสองคนกลับไปโลด ต่อไปนี้พวกเฮาอยู่กันสี่คนก็ได้ พวกเธอสองคนบ่แม่นหมู่พวกเฮาอีกต่อไป
แค่ถืกว่าเรื่องใส่ของขวัญปีใหม่หน่อยๆ ซื่อๆ ก็รับบ่ได้ จนเลิกคบเนาะ ก็พวกกูเว้าความจริงแหม สูใส่มาหน่อยอีหลี
มาป่านนี้แล้ว เธอยังคิดบ่ได้อีกเนาะหลิว ที่พวกเฮาบ่อยากคบกับพวกเธอน่ะ ก็มันย้อนโตพวกเธอนั่นล่ะ ลองกลับไปคิดทบทวนเจ้าของเบิ่งใหม่เด้อ ถ้ายังมีสมองอยู่ก็คงคิดได้เอง
อีปอ มึงว่ากูบ่มีสมองติ
เฮาบ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะ คือร้อนโตแท้
เออ เฮาไปก็ได้ดอกหลิว หมู่แบบพวกมันก็บ่ดีคือกัน พึ่งพาหยังบ่ได้ดอก มีแต่อยากสิให้เฮาซ่อยอย่างเดียว เฮาไปเถาะ
เออ ไปก็ได้ ต่อไปนี้บ่ต้องเป็นหมู่กันอีก หมู่แบบสูน่ะ กูก็บ่อยากมีคือกันล่ะ ป้าแพท
เออ ก็ยังคิดบ่ได้อยู่เนาะ
ซ่างมันเถาะ จักมื้อแพทกับหลิวคงคิดได้เองละมั้ง
มื้อนี้พวกเฮาเลี้ยงฉลองปีใหม่กันเด้ สิ่งบ่ดีก็ปล่อยมันไปกับปีเก่านั่นล่ะ ปีใหม่เฮาต้องคิดแต่เรื่องดีๆ มาม่วนนำกันดีกว่า อย่าเครียดเลย มา มา มา
เฮ็ดจั่งใดดีล่ะแพท มื้อนี้ที่มาก็ว่าสิยืมเงินซุมมันน่ะ เฮาบ่มีเงินจ่ายหนี้
ก็พอปานกันละหลิว บ่มีเงินเสียค่าห้องคือกัน ว่าสิมายืมพวกมันนั่นล่ะ แล้วก็ว่าสิมาเอาของขวัญใหญ่ๆนำ แม่งบ่ได้อิหยังจักอย่างเลย
สิไปขอให้ผู้ใดซอยแล้วบัดเนี่ยหมู่ก็เลิกคบไปแล้ว โอ๊ย